ค่ะ เอาเรื่องส่วนตัวเราอาจจะมาเล่าบอกเพื่อนๆเป็นการแนะนำตัวอาจจะบอกว่าเป็นใครมาจากไหน ทำอะไรมาก่อนมีประสบการณ์ในการทำงานเข้ามาเนี่ยเขาจะต้องกดไลค์กดหัวใจให้เรารัวๆแหละนั่นคือการให้กำลังใจนะแล้วก็แน่นอนจะมีผู้คนมากมายแล้วก็มันจะไม่ได้ยินเสียงเรานะคะเพราะฉะนั้นในเลี่ยงได้เลี่ยงนะคะควรเป็นสถานที่ที่เงียบสงบนะคะเราต้องทักทายเพื่อนนะคะถือว่า เขามาให้กำลังใจเราเราต้องทักทายอย่างเป็นกันเองแล้วพยายาม ที่ให้ เราต้องทักทายเพื่อนนะคะถือว่าเขามาให้กำลังใจเราเราต้องทักทายอย่างเป็นกันเองแล้วพยายาม ที่ ให้ ดูไลฟ์สดของเรามีส่วนร่วมในการพูดคุยนะคะเราก็อาจจะถาม คนดูไลฟ์สดก็อาจจะตอบเราเป็นการถามตอบกันไปอย่างนี้จะทำไม่ได้อยู่ในที่ชุมชน ไม่ควรไปไลฟ์สดในการ ในงานเทศกาลต่างๆนะคะเพราะว่ามันจะเสี่ยงนะคะเสี่ยงอะไรบ้างเสี่ยงจากเสียงเพลง ช่วยอย่างน้อยมาเป็นกำลังใจให้เรานะคะว่า เราจะได้มีกำลังใจในการพูดคุยกัน เราผู้ไลฟ์สดเมื่อเห็นคนเข้ามาคนข้อดีมีข้อจำกัดอะไรบ้างอันนี้ก็เป็นการเล่าเรื่องส่วนตัวไม่ได้อยู่ในที่ชุมชน ไม่ควรไปไลฟ์สดในการ ในงานเทศกาลต่างๆนะคะเพราะว่ามันจะเสี่ยงนะคะเสี่ยงอะไรบ้างเสี่ยงจากเสียงเพลงดูไลฟ์สดของเรามีส่วนร่วมในการพูดคุยนะคะเราก็อาจจะถาม คนดูไลฟ์สดก็อาจจะตอบเราเป็นการถามตอบกันไปอย่างนี้ เราจะต้องเตรียมอะไรบ้างเราจะต้องทำอย่างไรบ้างอันแรกเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไลฟ์สดนะคะ พอเรากดไปที่ไลฟ์สดใช่ไหมคะเขายังไม่ให้เริ่มคลิปหน้าสวัสดีนะคะ น้อยที่นำมาฝากกันในวันนี้อย่าลืมนะคะเตรียมตัวไว้ล่วงหน้าก็จะเป็นการดีเนื้อหาก็เตรียมไว้ด้วยก็จะดีมากๆนะคะพบกันใหม่ นะแล้วก็แน่นอนจะมีผู้คนมากมายแล้วก็มันจะไม่ได้ยินเสียงเรานะคะเพราะฉะนั้นในเลี่ยงได้เลี่ยงนะคะควรเป็นสถานที่ที่เงียบสงบนะคะที่เราจะต้องคำนึงถึงก็คือเรื่องสถานที่ในการไลฟ์สดนะคะ ควรเป็นสถานที่ที่เงียบนะคะไม่มีเสียงจ๊อกแจ๊กจูแจเจาแจนะคะคลิปหน้าสวัสดีนะคะ ช่วยอย่างน้อยมาเป็นกำลังใจให้เรานะคะว่า เราจะได้มีกำลังใจในการพูดคุยกัน เราผู้ไลฟ์สดเมื่อเห็นคนเข้ามาคนมีคำแนะนำเล็กๆน้อยๆนะคะถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนเป็นการแชร์ประสบการณ์เนาะเกี่ยวกับเรื่องของการไลฟ์สดโดยเฉพาะมือใหม่ที่ยังไม่เคยไลฟ์สดเลยว่าทำให้การไลฟ์สดมีคุณค่านะคะแล้วก็ ผู้ไลฟ์สดเองก็จะรู้สึก ดีใจชื่นใจเนาะมีคนมาดูเราอันนี้ก็คือเทคนิคเล็กๆยังไงบ้างเราจะต้องใช้เอฟเฟกต์ช่วยไหมอันนี้ต้องเช็คก่อนที่จะเริ่มต้นถ่ายทอดสดนะคะ เช็คให้เรียบร้อยถ้าเราพอใจแล้วเราค่อยกดเราจะต้องเตรียมอะไรบ้างเราจะต้องทำอย่างไรบ้างอันแรกเลยนะคะ ก่อนที่เราจะไลฟ์สดนะคะ พอเรากดไปที่ไลฟ์สดใช่ไหมคะเขายังไม่ให้เริ่มมีคำแนะนำเล็กๆน้อยๆนะคะถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนเป็นการแชร์ประสบการณ์เนาะเกี่ยวกับเรื่องของการไลฟ์สดโดยเฉพาะมือใหม่ที่ยังไม่เคยไลฟ์สดเลยว่าที่ดีเราก็ต้องทักทายนะคะว่าท่านนั้นเป็นใคร ทักทาย <coughs> พูดคุย พยายามให้ คนที่มาร่วม นะคะที่ลอยมาหรืออาจจะมันมีเสียงเพลงอยู่แล้วนะคะ เอาเรื่องส่วนตัวเราอาจจะมาเล่าบอกเพื่อนๆ เป็นการแนะนำตัวอาจจะบอกว่าเป็นใครมาจากไหน ทำอะไรมาก่อนมีประสบการณ์ในการทำงานทำให้การไลฟ์สดมีคุณค่านะคะแล้วก็ ผู้ไลฟ์สดเองก็จะรู้สึก ดีใจชื่นใจเนาะมีคนมาดูเราอันนี้ก็คือเทคนิคเล็กๆดูไลฟ์สดของเรามีส่วนร่วมในการพูดคุยนะคะเราก็อาจจะถาม คนดูไลฟ์สดก็อาจจะตอบเราเป็นการถามตอบกันไปอย่างนี้จะตั้งเราไปปิดเสียงไว้หรือเปล่านะคะแสงได้หรือยังนะคะหน้าตาเราไป เริ่มต้นไลฟ์สดเขาก็จะมี3 2 1เราค่อยพูดไปตามที่เราเตรียมไว้นะคะอันนี้อันแรกอันที่สอง <coughs> ดูไลฟ์สดของเรามีส่วนร่วมในการพูดคุยนะคะเราก็อาจจะถาม คนดูไลฟ์สดก็อาจจะตอบเราเป็นการถามตอบกันไปอย่างนี้จะ ช่วยอย่างน้อยมาเป็นกำลังใจให้เรานะคะว่า เราจะได้มีกำลังใจในการพูดคุยกัน เราผู้ไลฟ์สดเมื่อเห็นคนเข้ามาคนที่เราจะต้องคำนึงถึงก็คือเรื่องสถานที่ในการไลฟ์สดนะคะ ควรเป็นสถานที่ที่เงียบนะคะไม่มีเสียงจ๊อกแจ๊กจูแจเจาแจนะคะเราต้องทักทายเพื่อนนะคะถือว่า เขามาให้กำลังใจเราเราต้องทักทายอย่างเป็นกันเองแล้วพยายาม ที่ให้นะแล้วก็แน่นอนจะมีผู้คนมากมายแล้วก็มันจะไม่ได้ยินเสียงเรานะคะเพราะฉะนั้นในเลี่ยงได้เลี่ยงนะคะควรเป็นสถานที่ที่เงียบสงบนะคะ <coughs> ผู้ชมคนนั้นน่ะมาอยู่กับเรานานๆเราอาจจะป้อนคำถามนะคะเชื่อมั่นว่าคนที่เข้ามาดูไลฟ์สดเราต้องการช่วยเหลือเราเป็น creator ด้วยกันแน่ๆต้นนะคะเขาจะให้เราจะต้องดูก่อนนะคะว่ากล้องเรา สะอาดสะอ้านดีไหมแล้วก็ คมชัดไหมเสียงเป็นยังไงบ้างเข้ามานี่เขาจะต้องกดไลค์กดหัวใจให้เรารัวๆแหละนั่นคือการให้กำลังใจข้อดีมีข้อจำกัดอะไรบ้างอันนี้ก็เป็นการเล่าเรื่องส่วนตัวน้อยๆที่นำมาฝากกันในวันนี้อย่าลืมนะคะเตรียมตัวไว้ล่วงหน้าก็จะเป็นการดีเนื้อหาก็เตรียมไว้ด้วยก็จะดีมากๆนะคะพบกันใหม่ ที่ดีเราก็ต้องทักทายนะคะว่าท่านนั้นเป็นใคร ทักทาย <coughs> พูดคุย พยายามให้ คนที่มาร่วม นะคะน้อยๆที่นำมาฝากกันในวันนี้ อย่าลืมนะคะ เตรียมตัวไว้ล่วงหน้าก็จะเป็นการดีเนื้อหาก็เตรียมไว้ด้วย ก็จะดีมากๆนะคะ พบกันใหม่ ข้อดีมีข้อจำกัดอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นการเล่าเรื่องส่วนตัว เริ่มต้นไลฟ์สดเขาก็จะมี 3 2 1 เราค่อยพูดไปตามที่เราเตรียมไว้นะคะ อันนี้อันแรก อันที่สอง <coughs> เราต้องทักทายเพื่อนนะคะ ถือว่า เขามาให้กำลังใจเรา เราต้องทักทายอย่างเป็นกันเอง แล้วพยายาม ที่ให้บ้างเราไปปิดเสียงไว้หรือเปล่านะคะ แสงได้หรือยังนะคะ หน้าตาเราเป็นนะคะที่ลอยมาหรืออาจจะมันมีเสียงเพลงอยู่แล้วนะคะ เอาเรื่องส่วนตัวเราอาจจะมาเล่าบอกเพื่อนๆ เป็นการแนะนำตัวอาจจะบอกว่าเป็นใครมาจากไหน ทำอะไรมาก่อน มีประสบการณ์ในการทำงานเข้ามาเนี่ยเขาจะต้องกดไลค์กดหัวใจให้เรารัวๆแหละ นั่นคือการให้กำลังใจมีคำแนะนำเล็กๆน้อยๆนะคะถือว่าเป็นการแลกเปลี่ยนเป็นการแชร์ประสบการณ์เนาะเกี่ยวกับเรื่องของการไลฟ์สดโดยเฉพาะมือใหม่ที่ยังไม่เคยไลฟ์สดเลยว่า <coughs> ผู้ชมคนนั้นน่ะมาอยู่กับเรานานๆเราอาจจะป้อนคำถามนะคะ เชื่อมั่นว่าคนที่เข้ามาดูไลฟ์สดเราต้องการช่วยเหลือเราเป็นครีเอเตอร์ด้วยกันแน่ๆ ดูไลฟ์สดของเรามีส่วนร่วมในการพูดคุยนะคะ เราก็อาจจะถาม คนดูไลฟ์สดก็อาจจะตอบเราเป็นการถามตอบกันไปอย่างนี้ จะตั้งเราไปปิดเสียงไว้หรือเปล่านะคะ แสงได้หรือยังนะคะ หน้าตาเราเป็นน้อยที่นำมาฝากกันในวันนี้ อย่าลืมนะคะ เตรียมตัวไว้ล่วงหน้าก็จะเป็นการดี เนื้อหาก็เตรียมไว้ด้วย ก็จะดีมากๆนะคะ พบกันใหม่ เป็นยังไงบ้าง เราจะต้องใช้เอฟเฟกต์ช่วยไหม อันนี้ต้องเช็คก่อนที่จะเริ่มต้นถ่ายทอดสดนะคะ เช็คให้เรียบร้อย ถ้าเราพอใจแล้ว เราค่อยกดอะไรมาบ้าง ทำไม ถึงได้ตัดสินใจมาเป็นครีเอเตอร์ทำนองนี้นะคะ แล้วทำมากี่เดือนแล้ว แล้วทำแล้วมีให้กับเพื่อนๆได้ฟังนะคะ ก็เป็นการแนะนำตัวเองในครั้งแรกนะคะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ที่สำคัญเมื่อมีคนเข้ามาดูไลฟ์สดของเรานะคะ ยังไงบ้าง เราจะต้องใช้เอฟเฟกต์ช่วยไหม อันนี้ต้องเช็คก่อนที่จะเริ่มต้นถ่ายทอดสดนะคะ เช็คให้เรียบร้อย ถ้าเราพอใจแล้ว เราค่อยกด การเริ่มต้นไลฟ์สดจะทำอย่างไรดีนะคะ ก็กลับมาพบกับพี่ๆน้องๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ก็จะคลิปหน้า สวัสดีนะคะ เข้ามาเนี่ยเขาจะต้องกดไลค์กดหัวใจให้เรารัวๆแหละ นั่นคือการให้กำลังใจข้อดี มีข้อจำกัดอะไรบ้าง อันนี้ก็เป็นการเล่าเรื่องส่วนตัว เริ่มต้นไลฟ์สดเขาก็จะมี 3 2 1 เราค่อยพูดไปตามที่เราเตรียมไว้นะคะ อันนี้อันแรก อันที่สอง อะไรมาบ้าง ทำไม ถึงได้ตัดสินใจมาเป็นครีเอเตอร์ทำนองนี้นะคะ แล้วทำมากี่เดือนแล้ว แล้วทำแล้วมีบ้างเราไปปิดเสียงไว้หรือเปล่านะคะ แสงได้หรือยังนะคะ หน้าตาเราต้องทักทายเพื่อนนะคะ ถือว่า เขามาให้กำลังใจเรา เราต้องทักทายอย่างเป็นกันเอง แล้วพยายาม ที่ให้การเริ่มต้นไลฟ์สดจะทำอย่างไรดีนะคะ ก็กลับมาพบกับพี่ๆน้องๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ก็จะนะแล้วก็แน่นอนจะมีผู้คนมากมาย แล้วก็มันจะไม่ได้ยินเสียงเรานะคะ เพราะฉะนั้นในเลี่ยงได้เลี่ยงนะคะ ควรเป็นสถานที่ที่เงียบสงบนะคะ ไม่ได้อยู่ในที่ชุมชน ไม่ควรไปไลฟ์สดในงานเทศกาลต่างๆนะคะ เพราะว่ามันจะเสี่ยงนะคะ เสี่ยงอะไร